สวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเฮ็ดต่อจากคลิปข้างก่อนนะครับเนาะ อันนี้คือเป็น ผักหวานที่เราเอาลงปลูกนะครับเอาลงเพาะใน ดินที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้นะครับเพาะลงไว้แล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณสอง สองอาทิตย์นะครับเนาะ สองอาทิตย์ปุ๊บแล้วนะครับเราก็มาเบิ่งนะครับ เบิ่งลักษณะเม็ดเมล็ดมันนะครับนี่นะครับมันจะปงหากออกมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับเนาะนี่ แสดงว่าหากมัน เริ่มเหี่ยวแล้วที่นี่ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราสามารถที่จะเอาลงไปปลูก อ่าเลยก็ได้แต่ขั้นตอนต่อไปผมจะเอาไปใส่ถุงดำนะครับซึ่งถุงดำผมเตรียมไว้แล้วนะครับนี่ นะครับก็คือกรอกดินกรอกเอียงให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือจะเพาะลงในถุงดำนะครับ อ่าตอนที่เรา อ่า เอาเมล็ดออกจาก จากพื้นที่ตรงนี้นะครับเนาะเอาไปเตรียมลงถุงนะครับ เราจะต้องแบบว่า อ่า เนี่ยผมใส่ไม้ซอยเนาะ นะครับ เอาออกจากนี้ปุ๊บนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อที่จะบ่ให้หากมัน มันหักนะครับ โอ้โห โอ้แสดงว่าหากเหี่ยวแล้วนะครับเนี่ยเห็นบ่ นะครับเขาก็เอามาลงตรงคูนี่นะครับเนาะคูถังนี่เขาเตรียมไว้เขาเอาน้ำใส่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อันหากมันอาจจะ หักได้นะครับเนาะแสดงว่า อันนี้หากเหี่ยวแล้วนะครับนี่ ว่ามันจะบ่ยาวปานนี้เนาะพี่น้อง พุ่นนะ นะครับ ยาวแล้วนะครับจนว่างอแล้วนะครับนี่เห็นบ่มันงอแล้ว นะครับ ค่อยๆเฮ็ดนะครับเห็นบ่ นี่ แสดงว่าเกิดดีนะครับ ผักหวานรุ่นนี้รุ่นแรกๆนี่เกิดดีนะครับ นี่เห็นบ่หากมันครับ มีแต่หากยาวๆสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ รุ่นนี้เอาไปปลูกลงดินเลยก็ดีเลยนะครับแต่ถ้าเพราะว่าเขาเฮ็ดหลายเนาะครับเนาะเฮ็ดจำนวนหลายเนี่ยเขา เขาอาจจะบ่พื้นที่เขาอาจจะบ่ บ่พร้อมในการปลูกเขาก็เลย ต้องเฮ็ดใส่ถุงดำไป นะครับนี่ครับเห็นบ่ แล้วผมจะให้เบิ่งอันที่ผมออกแล้วเนาะ สามสี่อันมันหันมีแต่หัก เนี่ยพอเอาใส่น้ำไว้ เพื่อหักมันจะบ่ บ่หักนะครับ เห็นบ่ครับนี่เห็นบ่ หักยาวแล้วนะครับเนาะนี่ นะครับถือว่ายาวคักแล้วนะครับนี่ นะครับ อันนี้ นะครับขาดน้อยนึงนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ขาดแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน จะปงไม่นะครับ บ่ต้องเอาถิ่มนะครับเนาะเคยเจอแล้วนะครับ เคยเจอแล้วมันปงใหม่ นะครับ ปีนี้นะครับถือว่าอัตราการเกิดค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจนะครับ เกิดดีนะครับเนาะ กะ ขุดไปตั้งหลายแล้วนะครับ นี่ก็สิมีเม็ดเน่าอยู่บ่กี่ เมล็ดนะครับ เนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ อัตราการงอกนะครับ แต่ว่าปีนี้ถือว่าโอเคนะครับเนาะ เนี่ยเห็นว่าพี่น้อง งามคักนะครับเนาะ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะก็คือการเอา เม็ดผักหวานนะครับลงถุงนะครับเนาะ อ่าถ้าเราเฮ็ดปลูกเองนะครับ เราอาจจะใส่ สามเม็ดสี่เม็ดห้าเม็ดแล้วแต่เรานะครับเนาะ แต่อันนี้ผมก็สิใส่แค่ถุงละสองเม็ดพอนะครับเนาะ วิธีเฮ็ดก็คือเรา เอาไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้ ไม้ตะเกียบนะครับเนาะตะเกียบ นะครับเราก็แท่งน้ำแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็เฮ็ด ให้มันเป็นหูนะครับ เพื่อที่จะให้ หากมันลงง่ายๆนะครับเนาะ เฮ็ดจักสองอันนะครับสองลูกก็คือเราใส่สองเมล็ดนะครับเนาะ แบบนี้นะครับ เนี่ยก็แท่งลงไป คาดว่าไอ้หาก ตัวนี้จะลงได้พอดีนะครับเนาะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็เอามาแยงเลยครับนี่ กันนี้ลงจักหน่อยครับผม ก็แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับเนาะ นี่ นะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดเลยนะครับเนาะ
เฮ็ดแบบนี้ครับเฮ็ดคู่นี้บ่เป็นหยังนะครับลูกนี้บ่เป็นหยัง นะครับ คู่หน่อยไปเขาอย่าหักมันหักนะครับเนาะ เฮ็ดไปเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลงไปครับสำหรับตัวผมเองนะครับกะ อันนี้โอ้แสดงว่าหักไม่ยาก
ใส่ถุงไว้แล้วสัก สองสามมื้อก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถปลูกได้เลยอันนี้โอ้ยากนะ สามารถปลูกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องถ่ายมันขึ้นเป็น เป็นใบนะครับไม่จำเป็นนะครับ ก็เราปลูกได้เลยนะครับ นี่นะครับ บางคนก็สิ รอให้มันใบขึ้นก่อนเนาะครับ กะสำหรับผมแล้วผมกะ ปลูกได้เลย ไม่ต้องรอให้ใบมันขึ้นนะครับ กว่าใบมันจะขึ้นนะครับหากมันจะเต็มแล้วนะครับเนาะ ไปครับแล้วหากมันนะครับ แบบนี้นะครับเห็นป่ะ เอาใส่น้ำนะครับหากมันจะบ่หักนะครับ แบบนี้นะครับ ปิดจักหน่อยให้มันเดินต่อ สำหรับคลิปนี้นะครับนอกจาก จะขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้นะครับเนาะเทคนิคการปลูกผักหวานนะครับบ่มีอย่างที่ตายตัวนะครับเนาะก็แล้วแต่ สูตรไผสูตรมันแต่ที่ผมเฮ็ดมากกะ เฮ็ดแบบนี้กะปลูกมากกะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็เลยอยากแลกเปลี่ยน นะครับเนาะถ้าคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ฝากติดตามคลิปถัดๆไปนะครับเนาะครับ ก็คงจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ